ปัญหาหลักตอนนี้มันคืออะไรระยะสั้นเนี่ยเขาห่วงอะไร
ระยะสั้นก็คงเป็นเรื่องของสิ่งที่จะต้องทำ
อืม
ให้ผู้บริโภคมีความรับรู้และรู้จักธุรกิจนี้ให้ชัด
อืม อืม
นะครับให้ชัดโดยเฉพาะทำให้คนในประเทศหรือทั่วประเทศเนี่ย
อืม อืม
เข้าใจว่าธุรกิจรับสร้างบ้าน ผู้รับเหมารายย่อย
อืม
บ้านจัดสรรมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
อืม อืม
ทำยังไงถ้าจะใช้บริการรับสร้างบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่สะดวกหรือยุ่งยาก
อืม
นี่เป็นเป็นโจทย์เบื้องต้นนะครับที่จะทำให้
อืม
ผู้ประกอบการกับผู้บริโภคมาเจอกัน
อืม
นะครับซึ่งเราคิดว่า หน้าที่ตรงนี้ก็ต้องทำความ
มันเป็นมันเป็นประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งไหม
เข้าใจหรือสื่อสารประชาสัมพันธ์ใช่ครับส่วนหนึ่งแล้วก็สะท้อนในเรื่องของ
น้องๆคุณสิทธิพรจะบอกผมไม่อยากรู้จักไม่อยากให้คนรู้จักผมเป็นผู้รับเหมาแล้วผมอยากอะไรนะเป็นนักธุรกิจสร้างบ้านเงี้ย
ก็
แนะนำยังไง
เราเราเราถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นั่นหมายความว่าเราก็ต้องคุยกับเขาว่าการเติบโตในการทำธุรกิจหรือชีวิตคนเราเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ใช่แค่ โตเร็วแล้วดับนะครับมันจะต้องเป็นการเติบโตที่โตด้วยแล้วยั่งยืนด้วยธุรกิจของเราทำมาผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องรัก
อืม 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 อืม
และหวงแหนรวมทั้งถ้าคุณได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับมีลูกค้า
อืม
ใช้บริการมายาวนานมันสามารถจะส่งต่อไปทายาท
อืม
นะครับซึ่งธุรกิจนี้ส่งต่อไปทายาทก็ได้หรือการเข้ามาสู่ ตลาดของผู้เล่นรายใหม่ในระบบแฟรนไชส์ก็เราก็สร้างตรงนี้เอาไว้ว่าคุณสามารถจะโอนสิทธิ์ขายสิทธิ์
อืม
เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมันมีอายุ ช่วงเวลาของมันยาวขึ้น
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทุกคนจะต้องมี เป้าหมายเดียวกันนะครับที่จะพัฒนาตัวเองนะครับโดยเฉพาะ เปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้นมาแล้วเนี่ย ต่างประเทศที่เขามีเทคโนโลยีมีเงินทุนสูงกว่า
อืม
ถ้าเขาเข้ามาแล้วเราต่างคนต่างทำเราไม่ได้ รวมพลังกันในฐานะ เอส เอ็ม อี ไทย
อืม
ตรงนั้นเราจะแข่งขันลำบากนะครับก็จะชี้ให้เห็นเรื่อง
พอยักษ์ใหญ่ก็เข้ามาแล้วเรา เอส เอ็ม อี จริงๆเลยนะคราวนี้
ใช่ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมาก
อืมเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนเยอะเหรอสมาคมนั่งมองมาว่าเทคโนโลยีมันมันเปลี่ยนเยอะแค่ไหนผมไม่มีความรู้เรื่องนี้
ผมว่ามันกระแสมันก็จะไหลเข้ามานะครับตาม กติกาของสังคมโลกนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนนี้แรงงานในระดับแรงงานที่เป็น labor ก็ แย่เต็มทนแล้วน้อยลงน้อยลงธุรกิจนี้ยัง
คนไทยไม่ใช่คนไม่ใช่แรงงานหลักต่อไปแล้ว
ใช่ธุรกิจนี้ไม่ใช่เป็นแรงงานหลักของคนไทยวัสดุก่อสร้างจำเป็นต้องพัฒนาต่อนะครับเพื่อให้ แรงงานของเรายกระดับตามไปด้วย คือจะไม่มาหิ้วปูนแบกปูนหนักๆแล้ว
อืม
มันต้องมาที่สามารถทำงานได้เร็วทำงานได้ง่าย
อืม ไม่มาหมุนซีเมนต์ข้างหน้าบ้านเออฮะ
<laughs> ใช่ทุกวันนี้ยังเป็น labor อยู่นะครับซึ่งตรงนี้พอวัสดุเขาพัฒนาเนี่ยก็จำเป็นที่คนไทยหรือแรงงานไทยต้องพัฒนาตามนะครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็เป็นสิ่งที่สมาคมก็ต้องเชื่อมโยง
อืม
ระหว่างผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างกับผู้ให้บริการรับสร้างบ้านเนี่ยเชื่อมโยงเข้าหากัน
อืม
นะครับ ไม่ใช่รับสร้างบ้าน ยังโบกปูนยังผสมปูน แต่วัสดุไปเป็นแผ่นๆมาติดแล้วมันจะไม่เจอกัน
อืม อืม
ก็สมาคมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้
อืม อืมอืม มันมองไปพอมองไปตลาดใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมองไปกลับกัน สมาคมหรือแม้กระทั่งคุณสิทธิพรเองในฐานะนักธุรกิจที่เติบขนาดใหญ่ขนาดนี้ออกไปต่างจังหวัดแล้วจะออกไปต่างประเทศเขาไหม
ก็มีแผนอยู่นะครับ ก็มีแผนแต่ว่าการออกไปต่างประเทศของเราเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ย
อืม อืม
จะใช้ตัวแฟรนไชส์เป็นตัว บุกตลาด
อืม
นะครับ
อืม
เนื่องจากว่าการออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยการเคลื่อนย้ายแรงงานออกไป
อืม
ในอนาคตมันก็เป็นเรื่องของการเปิดเสรีนะครับ การการเอาแฟรนไชส์ออกไปเนี่ยข้อเด่นของมันก็คือเอาระบบออกไป
อืม
แต่อาจจะใช้แรงงานในในท้องถิ่นหรือในจังหวัด
คือเราเชื่อมั่นในระบบเรา
ใช่ครับ
อืม
แล้วใช้เฉพาะ skill เท่านั้นเองที่จะเข้าไปดูแล
อืม อืม
ตรงนี้มีมีแผนอยู่แล้วในใจนะครับว่ารอให้การเปิดเสรีของ
อืม
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเริ่มเริ่มเริ่มเคลื่อนก่อน
ก็ต้องจับตากัน ทีนี้ถ้าพูดถึงขออนุญาตนิดอีกนิดเดียวเทคโนโลยีเนี่ย แน่นอนพอคุยกับอาเซียนเนี่ยผมก็คิดว่าเรายังสู้ได้แต่เพราะระบบที่มีอย่างเงี้ยแต่พอถ้าเกิดสู้กับบริษัทญี่ปุ่นเกาหลีอย่างเงี้ย
ครับ
ไทยเราควรจะพัฒนาเทคโนโลยีด้านนี้ไปยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับที่เทคโนโลยีก่อสร้างของญี่ปุ่น
ครับ อืม
นะครับจับมือคนไทยเริ่มเข้ามา
อ๋อต้องใช้จับมือกัน
ใช้จับมือแล้วเข้ามา
อืม อืม
ก็เริ่มมีการเรียนรู้แล้วก็เริ่ม ศึกษากันนะครับ
อืม
เอามีบางส่วนที่จะเป็นต้องปรับเข้าหากันแต่ก็คิดว่ามันเริ่มเห็นสิ่งที่พวกนี้
อืม
กำลังจะเข้ามาที่มาจากเทคโนโลยีของประเทศที่ที่ล้ำไปไกลกว่าอาเซียนของเรา
อืม แต่เราพัฒนาได้ใช่ไหม
จริงๆคนไทยทำได้ครับเพียงแต่ว่าคนไทยอ่ะยังรวมพลังกันได้ไม่เข้มแข็งพอเขามาเองเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยก็หน่วยงานของรัฐเขาก็ส่งเสริม
อืม อืม อืม
นั้นตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ
อืม
เราก็ต้องเชื่อมโยงไปที่หน่วยงานของรัฐในการที่จะส่งเสริม
อืม
ให้การส่งเสริมเพื่อให้ผู้ประกอบการคนไทยเนี่ยเข้มแข็งทั้งในประเทศแล้วก็ขยายออกไปต่างประเทศได้
อืม อืม วันนี้ต้องขอบคุณคุณสิทธิพรมาก
ครับ
ให้ความรู้กับพวกเราเยอะเลยแค่นี้ผมก็รู้เยอะแล้วแต่ผมไม่กล้าไปแข่งกับคุณสิทธิพรแล้วล่ะ <laughs> ต้องให้น้องๆรุ่นใหม่ๆ
ครับ
อยากจะมาขอความรู้ดูที่นี่แล้ว ลองไปดูผลงาน
ครับ
คุณสิทธิพรผมเชื่อว่าต้องยินดีแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ๆแน่
ครับก็มีสองส่วน
ครับ
ของเราก็คือทำรับสร้างบ้านนะครับ business หนึ่ง
อืม อืม
สำหรับคนต้องการจะมีฝันมีบ้าน
อืม
มีวิมานของตัวเองกับอีกส่วนหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม อืม
ลองลองเข้ามาศึกษาแฟรนไชส์รับสร้างบ้านของเราดูนะครับเพื่อคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับและเป็นนักบริหารที่มีระบบทำถูกต้องตามกฎหมาย
อืม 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 อืมวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับนั่นก็คือคุณสิทธิพร สุวรรณสุตนะครับนายกสมาคมไทยรับสร้างบ้านนะครับแล้วก็ประธานกรรมการบริษัทปทุมดีไซน์ ดีเวลลอปจำกัดครับ นั่นก็คือพาณิชย์สร้างสรรค์สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับกับพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ